คืนฝันที่น่าตกมาฝันฝันว่าพบผู้ชายโยคี พาไปเที่ยวดูหนัง แล้วเขาก็นั่งจับ
จับเข่า
เที่ยวชมสวนเด็ดดอกลั่นทมส่งให้ด้วยสิ
เกลียดดอกเจน
เสียบหูไปตั้งหลายคนเสียบลงเสียบลงไปห้าหกที ตกใจตื่นมาเสียนี่เป็นเด็กกับป้าลึกเดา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 
เฮ้ยบางทีก็อายเป็นหน่อยอย่าเล่นเยอะดิ เขาบอกว่าร้านนี้ไฮโซ เนี่ยเขาเรียกมาด้วยวันเนี้ยเรียกมาเขาเรียกมาด้วยแล้วก็ทำเสียหมดแล้วพวกเราอ่ะ
เสียดายแต่เนี่ยมึงก็ร้องได้มึงก็ร้องดิ
เอาจริงเหรอหนูต้องร้อง
แล้วมันก็แดกนี้เราเราต้องสอนน้องเขาน้องรุ่นใหม่เราต้องสอนว่าเอ้ยต้องเป็นอย่างนี้นะ เสียดายจังทำหน้าด้วยเสียดายอย่างนี้ด้วยแต่ทำนี่ทำนี่
เสียดาย
เนี่ยอย่างเงี้ยมึงไม่เสร็จหรอกกูบอกเลย เธอทำหน้าให้มันเสร็จสิ
เสร็จแล้ว
เนี่ยทำให้เป็นเนี่ยมันพี่หลอกล่อมาเยอะไงพี่ก็รู้จุดไงว่าต้องหลอกล่อแบบไหนไงเข้าใจป่ะ อ่ะขึ้นเด็กจะเงียบทำไมอ่ะ ได้ป่ะหลอกล่อเป็นป่ะ มันไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่ง
ตั้งแต่ภาษากันกาย
อ่ะครับผม
ตามผู้ชายถูกใจไม่มีเมื่อคืนฝันดีน่าตก
มึงมองกูทำไมเนี่ยมึงจะเอาอะไรกับกูวะเนี่ย
พาไปเที่ยวดูหนัง
แล้วไงต่อ
พาไปนั่ง
อ่ะ
แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้เป็นสี
เว้นวรรคเออ
เสียบหูไปตั้งหลายหนมาเสียบลงเสียบคนตั้งห้าหก
ใช้ได้
ตกใจตื่นมาตีสี่
ทำเสียงกระเสาด้วย เนี่ยมันต้องเป็นอย่างนี้ต้องเสียงกระเสา
ทำไม่เป็นอ่ะ ยิ่งจริงนะทำไม่เป็น
ลองพี่ลองทำให้น้องเขาดูหน่อยเรามีประสบการณ์น้องก็ยังไม่มีประสบการณ์ นิดนึงนิดนึง อ่า เนี่ยไอ้พวกเนี้ยชอบจังเลยพวกอย่างเงี้ยผมก็อยากเจอจังเลย
แหม
จริงๆพวกอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยตลอดเลยครับแอะแอะเนี่ยตัวดีเลยพอถึงห้องนะ
ไม่ติดปากเลย
ปากนี่มันก็มีอะไรอยู่ในปาก
แอะแอะ
ไหนลองไหนลองลองลองฝึกฝึก ไม่ต้องอายหรอกมึงลองไปเถอะ ลองลองนะ ทำเสียงมันกระเสาอ่ะทำไม่เป็นเหรอ
เออทำไม
เสียดายจัง เสียดายจัง ฟังเสียงกระเสากระแดะทำยังไง ไม่ต้องแอะแล้วนะ พอแล้วนะ ข้างๆกับขนลุกแล้วขนลุกอีกนะ ตีห้าคิดถึงก็จะอะไรก็ได้นั่นก็จะเรื่องฝันฉันนี่ ผู้ชายอะไรนะ ยังไม่สว่างอะเนี่ย มันต้องมาใช้ไฟฉายส่องด้วยตอนเนี้ยมืดเลย เนี่ยชอบขัดอ่ะตีห้าคิดถึงก็จวนทบทวนเรื่องฝันฉัน ผู้ชายอะไรนะ ยิง พี่ครับช่วยขำกับผมสักนิดหนึ่งนะพี่เอ้ย ผมก็ถูกบังคับให้เขาเล่นน่ะผมก็อยากแอคเหมือนพี่หน่อยเป็นแมนๆเหมือนพี่นั่งอย่างเงี้ยแต่ว่าก็โดนบังคับอ่ะเพื่อเงินน่ะนะทำได้ทุกอย่าง แซวเล่นนะพี่นะไม่คิดอะไรเยอะนะพี่แซวนิดนึงแซวเล่นนิดนึงเพราะงั้นถ้าไม่แซวก็ไม่ได้งานนะครับผมนะธรรมดา ตีห้าคิดถึงก็จวนหลายตีห้าเนี่ยทวนเรื่องฝันฉันนี้ ผู้หญิงอะไรน่าหยิกหน้าใสหน้าหยิก เทียบมาอ่อนอ้อซอ โยกเบาๆก็ดี มาจะจูหวานหวานถ้าน้องลวนลามนะกูบอกเลยนะกูไม่เอาบอกเลย เธอหยิบลงปั๊บไอโยกไอโยกตั้งหลายหลายที ตกใจตื่นมาเสียนี่ฟัง เออมันต้องอย่างงี้เสียงมันต้องเฝ้าหน่อย ไหนลองดิ
นี่จริงจังอะเนี่ย
ลอง
โอ้ยในวงไม่มีใครแรดเท่าแกแล้วล่ะเชื่อสิ
เหนื่อยอยู่คนเดียวอายอยู่คนเดียว ฮะ อาจจะคำว่าพอน่ะกูเชื่อเหอะแต่คนพี่แรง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 ไงก็พอเนี่ยอย่าพูดเยอะเลยเราเสียดายจัง เสียดายจัง เออเต้นไป ไม่ต้องอึ้งครับ เต้นได้เต้นได้